กรรไกรความไม่พร้อม พวกแกอีน้ำพริกกุ้งสวรรค์นี้อร่อยมาก ใครที่แบบว่าไม่เคยลองกิน คือฉันกินแล้วติดใจมาก อันเนี้ยเขามีโปรใช่ปะก็คือซื้อแพ็คหนึ่งอาจจะมี6กล่องเล็กใช่ปะแล้วก็เขาแถมหนึ่งก็คือแถมหนึ่งปุกมาด้วย เดี๋ยวฉันจะแกะให้พวกแกดู กินกับข้าวสวยร้อนๆก็คืออร่อยมาก แต่วันนี้ฉันจะไม่กินกับข้าวสวยร้อนๆฉันจะกินกับขนมจีนน้องเป็นงานโอท็อปแกนี่น้ำพริกกุ้งสวรรค์คืออร่อยมากของตารุ่งเจริญ คือแกะง่ายมากคือพกพาสะดวกมากเผื่อแกแบบว่าเฮ้ยอยากพกน้ำพริกไปกินเล่นๆที่ไหนอุ้ยแต่ละ ทำหงทำหกหนึ่งปุกคือแบบว่าให้มาจุกๆแบบเต็มเลยนี่ทันฉันทำหกไปแล้วหน่อยหนึ่งด้วย คือเลิศนี่ค่ะก็คือฉันกินอย่างนี้เลย เทลงไปเลยแบบฉ่ำๆยั่วๆแบบนี้ อุ้ยแต่แล้วอ่ะนี่คือแบบอร่อยกรุบน้องได้ถึงแบบว่ารสชาติของกุ้งที่แบบ คืออร่อยมากกินคำใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ งาบเข้าให้ รส น้องเขาจะมีรสเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามะขามด้วยนะคะทำให้แบบว่ารสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยใครที่ชอบแบบว่ารสชาติออกเปรี้ยวหวานนิดนึงนะคะ เป็นน้ำพริกกุ้งสวรรค์ ไม่แนะนำเลยนะคะ